หนูมาทานข้าวโรงเรียนทุกวันเหรอลูก ทานข้าวโรงเรียนเหรอคะ อ๋อ แล้วก็ทำกับข้าวกินกันเอง สวัสดีครับ น้องก่อไฟทำกับข้าวเหรอลูก อันนี้มื้อเที่ยงหรือมื้อเช้า มื้อเที่ยงแล้ว เป็นเวรกันทำหรือหนูทำทุกวันลูก เป็นเวรใช่ไหมสลับกัน นี่เด็กโรงเรียนแม่หาดค่ะ เขาก็จะทำอาหารกันเอง
วิวหลังครัวคือภาพทะเลหมอก อาจเป็นภาพคุ้นชินของน้องๆ แต่กับคนต่างถิ่นอย่างเรา ต้องดั้นด้นมาแสนไกลเพื่อจะได้เห็น เราเดินทางค้างคืนบนยอดดอยมาสองคืนแล้วค่ะ รวมระยะทางการเดินเท้า สามสิบหก กิโล ในที่สุดเมื่อคืน เรามาถึงที่พักในคืนที่สามที่โรงเรียนแม่หาดแห่งนี้ โดยทำเวลาได้ดีทำให้ไม่ต้องเจอความมืด ในป่าอย่างที่กังวลกันค่ะ จุดหมายปลายทางคืนสุดท้ายคือบ้านสบโขง ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไป สิบสาม กิโล ในตอนที่แล้ว เมื่อป้าเจี๊ยบเท้าแพลง คุณแอร์คนนำทางคอยพยุงมาตลอดทางค่ะ โชคดีระยะทางไม่เกิน หนึ่ง กิโลจากตรงนั้น ก่อนแสงสุดท้ายหมด เรามาถึงจุดสิ้นสุดแนวป่า จนเจอกับรถชาวบ้านที่มารอดักขายน้ำและขนมให้แก่นักเดินทาง
นั่งรถมอเตอร์ไซค์นั่งรถไปไหม
เสียงน้องโป่งดังเหมือนเสียงสวรรค์เลยล่ะค่ะ เราติดรถน้ำคันนั้นไปถึงโรงเรียน โกงระยะทางที่เหลือไป สาม กิโล โดยได้แต่มองเพื่อนๆที่กำลังเดินอยู่ข้างทาง โรงอาหารถูกดัดแปลงให้เป็นที่พักง่ายๆ หลังมื้อค่ำและหลังจากวิ่งผ่านน้ำแสนเย็นราวกับน้ำแช่น้ำแข็ง ป้าเจี๊ยบปูแค่ถุงนอนและมุดตัวลงไปในนั้น หลับไปในทันทีด้วยฤทธิ์ของยาคลายกล้ามเนื้อเช้าวันรุ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาแห่งความภูมิใจของพวกเราค่ะ ที่เกิดจากน้องผึ้งนางฟ้าคนดีต้นคิดเรื่องเอาของมาฝากเด็กๆบนดอย ของทั้งหมดจะถูกฝากไว้ก่อนที่จุดเริ่มเดิน โดยผอ.โรงเรียนบ้านแม่หาด จะกรุณาแวะรับขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องเดินเท้าแบกขึ้นมาเอง
ระวัง ไป
เส้นทางการเดินในช่วงเช้าวันนี้
คิดถึงสาวอยู่หน้า
มีแค่ป้าเจี๊ยบกับโป่งที่เลือกจะฝากเป้ล่วงหน้าไปกับรถ
คิดถึงซาลาเปาอยู่
ที่จะมารับเรากลับสบโขงค่ะ ส่วนคนอื่นๆต้องการท้าทายตัวเองต่อไป ความสดชื่นชุ่มฉ่ำมีให้เห็นตลอดทาง ด้วยมีสายลำธารเล็กๆไหลผ่าน ทำให้ผืนป่าไม่แห้งแล้งเช่นทุกวัน แต่ถึงจะเป็นขาลงเขา การเดินกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด โดยเฉพาะป้าเจี๊ยบต้องระวังการลงน้ำหนักเท้า ข้างที่เจ็บกลัวจะกำเริบขึ้นมาอีก ต้องค่อยๆเดินเกาะเป้น้องเสือมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในจังหวะที่พื้นมันลื่นหรือชันมากๆค่ะ
เฮ้ย
ทางเดินยากมากเป็นทางลงที่เดินยากมาก
เออแบบนี้ชิวๆพี่
คือพลาดนิดเดียวก็ลื่นล้มลื่นล้ม
เดินยากทำไมอ่ะ
<sighs> แต่เสือมัน้เดินเหมือน
โอ
ง่ายอ่ะ <laughs>
ง่ายมากเลย หนักกว่านี้ไม่มีแล้วพี่
พี่พี่พี่แอร์จะไปเรื่อยๆอ๋อ
โคนนี่ได้แล้วแต่แล้วแต่โคน
อ๋อเหรอ
เออ
ต้นใหญ่ใหญ่เนาะ
โอ้ใหญ่กว่านี้ก็มีพี่ เมื่อเมื่อก่อนชาวบ้านเขาเก็บไอ้ข้าวไว้ในกระบอกเนี่ยพี่ กระบอกไม้ไผ่เนี่ยกระบอกไม้ไผ่ใหญ่กว่านี้เมื่อก่อน
อ๋อ ฮะ เปรี้ยวอะดิ
อร่อยมาก
มะกอกเหรอ
มะอึก
มะกอกใช่ปะ
มะอึกหรือมะกอก
มะกอกไม่ใช่พี่
มะกอก
อ๋อมะกอก
มะอึกมันเป็นมะเขือมีขน
อ๋อนี่มะกอกใช่ไหม โอ้ยอร่อยมากเลย <laughs> ท่าเด็ดแต่พี่หน่อยดิ
อันนี้ยังไม่สุกดี
เพิ่งทำท่าเด็ด
ยังไม่แก่
ถ้ามาแก่ก็อร่อยนะพี่แต่ว่าถ้าไม่
อืมเด็ดมาเลยเด็ดมาเลย
มันยังไม่แก่ยังไม่ค่อยอร่อย
อันนี้อะไรนะพี่แอร์
ไม่รู้ครับ
เขาไม่รู้แต่โอ้
บ้านหนูเรียกใบตองตึงอ่ะ
ไม่ครับใบตองตึงนี่อีกอย่างหนึงครับ
ใบตองตึง
อ้าวเหรอไม่เหมือนเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีครับ เมื่อตอตือแต่แถวแม่เงา <laughs> นี่ไม่มี
อ๋อ
ใช่ครับ
เย็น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 
เดินข้ามไปเลย เดินข้ามไปเลยเสือ
ตอนนี้ก็สวยเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เฮ้ยยังไม่พอพี่
เปียก
ไอ้พวกปีนนี่ก็ชอบนะ เอาจริงๆที่พวกปีนที่ขึ้นไปบนท่อนไม้เนี่ยถ่ายรูปนี่แต่ว่ารู้สึกว่าศักยภาพมันไม่ได้เราก็ยอมรับ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่น่าจะแบบว่าเนี่ย
หมากหมากหมากปู ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อพี่ของกินเขาไม่เป็นไร
เขาให้เหรอ นิสัยสวัสดีค่ะ ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอแล้ว
เสือเป็นคนนำทางที่ไม่รู้ทาง แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ทำให้เราเพลิดเพลินได้ตลอดวัน หลังๆเป็นตากล้องและผู้กำกับภาพให้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ๊เรากินสีครับสีม่วง
ต้นใหญ่มาก
ต้นไทรเนี่ยต้นไทร ถ้าถ้าตอนเช้าไม่ไม่อยู่ใกล้หมู่บ้านนะพี่รถใหญ่ก็มาเยอะเลย นี่นี่นี่ถ่ายตรงนี้นี่นี่นี่
หลังจากที่เริ่มเจอผู้คนแล้วก็เดินมาเจอหมู่บ้านในไม่ช้า ถ้าใครมาติดขนมเล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
ชื่อเพราะจังเลยไปหนึ่งอัน ชื่ออะไรครับ
ชื่ออายัด
อายัด ขนตาสวยมาก เอาไปหนึ่งอันแล้วหนูว่าลูก
ชินวัตร
ฮะ
ชินวัตร
ชินวัตรชินวุฒิกับชินวัตรเป็นพี่น้องกัน ใช่ไหม อ่าคนนี้ชื่ออะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกอุ้ยมีรอยสักด้วยอ่ะมีแทททูด้วยอ่ะ รูปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะ
เจอเด็กมั้ง
เชอรี่ป่า
เสือพี่เดิน
เอากินให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ยกินตั้งแต่ดีแล้วเบื่อแล้ว
เสือพี่เดินเหยียบขี้วัว
เฮ้ยขี้วัวไม่เป็นไรหรอกพี่
มันปุ๋ยธรรมชาติ
คนมีบุญเท่านั้นนะที่จะเหยียบอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีกที
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แบ่งกันนะลูก
ครับ
แบ่งกันมีหลายอัน
โยนะไม่เยอะ
เอาอย่าแย่งกันสิค่อยๆแกะ เอออย่าแย่งกันแบ่งกันได้ทุกคน
ไอ้ไง
ที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะคะ
แม่แฮดครับ
แม่แฮดแม่แฮด
ครับผม
แม่แฮด
แม่แฮด
โอ้ยอย่ามาเล่นหนังเกาหลีกันตรงนี้นะขอร้อง
เดินจากพอขึ้นจากนี้เดินอีกไกลไหม ถนนเหรอ
ไปไหนพี่ขึ้นเขาเหรอ
โอ้โหนี่คือ เท้าของนักเดินทาง
อย่าถ่ายตอนเหนื่อยนะ พี่เปียบบอกต้องการรูปตอนนี้ไหมเนี่ย
ทุกสิ่งอย่าง
ลดความเร็วโปรดลดความเร็ว
สนใจนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย ยินดีที่ได้รู้จัก จ้า
กิโลจะลากเนี่ย
หัวโปกหัวโปกใครจะซื้อจากกรุงเทพบ้าง
ไปชง ปกติจะเป็นเหล็กงงอันนี้ก็
แม่ค้าน่ารัก
อันนี้อันนี้ก็
บอกต่อ
พร้อม
ถ้าหักนี่ทำไง
เมื่อคืนตอนที่เจ็บขาเกือบถอดใจไม่เดินต่อวันนี้แล้วค่ะ แต่มีคนบอกว่าเส้นทางวันนี้ถ้าไม่เดินจะน่าเสียดายมาก และมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาพูด
ไปหน้าหน่อยครับ
มีตั้งสองข้างเลย โอเคไหมพุ่มกับ
มาสุดเลยนะ
โอ้ย เตะโดน
ขึ้นมาอย่างมั่นคง ลงมาอย่างแข็งแรง
โอเค
เอาไม้มา
โซซับโซเซ
โอเค ไม่ล้มหัวทิ่มก็โอเคแล้ว
โอเคค่ะ
อ้าวคนต่อไป
โอเค
ช่วยรีบเดินหน่อยครับผมผมเผื่อมีมดครับผม
เส้นทางการเดินในวันนี้เราได้สนุกและผ่อนคลายกว่าทุกวัน เพราะไม่ต้องเกรงใจว่าคนไปถึงก่อนจะเป็นห่วง รอกลุ่มรั้งท้ายอย่างเรา
ห้ามเดินเร็วนะ
รอรับ
โอ้ยตัวนี้สวยมากเลยพี่
มีคลิปมีคลิปมีคลิปแล้วสองรอบแล้วในคนนี้
โอ้รอรับหน่อย
แทนที่จะเซมาข้างหน้านะอันนี้
ถึงแล้วพี่เจี๊ยบ แบงค์ทำอัลบั้มส่งเนี่ย
ครับผมครับผม อ๋อจ็อกกี้
ผมด้วย
โปรดเลือกผมด้วยครับ
ปวดฉี่ เนแต่แดแด แต่แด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  พี่ไม่ออกจากห้องพี่แล้วนะ นี่คือโบนัส เดินไปดูคอนเสิร์ต
แปดร้อยเมตร
ขึ้น เนินอีกแล้ว
นี่เราก็เดินมาเกินหกร้อยแล้ว
ไปค่ะ
มาก่อนพวกหนูจะเดินขึ้นเนินเนาะ ไปไหมคะทุกคน เหนื่อยมากเลยค่ะ
โก้
ไปเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ที่เปิดเพียงคิ้วเพียงตาเป็นรูปกระจกที่แท้
อ่า คนที่สองเรียกอะไรหมายหมายอ่าเลือกใครเลือกใครเลือกให้หน่อยเลือกให้หน่อย
เลือกให้หน่อยหมายเลขหนึ่งนะหมายเลขหนึ่ง
หมายเลข อ่าเดี๋ยว
คนสาม
เออเมื่อกี้
หมายเลขสอง เอาใจกันทุกคนเลยดีกว่า
คนไหนนะที่เอาก๋วยเตี๋ยว
หมายเลขสี่แล้วครับ
หมายเลขสี่
โอ้โหฮอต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 
ชนะได้เลยวะ
สามสามสามผมให้สาม
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
แสดงว่าน้องชอบคนอุดมสมบูรณ์
ถ้าถ้าถ้าเหลือสองคนนี้หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่
อ่ะอ่ะอ่ะเอาใครตัดสินตัดสิน
น้องน้องไปหยิบเลยพี่เลี้ยงไม่ได้
อยากกินอะไรเลือกเลย
โอ้ยอร่อยอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซื้อละ ไอ
เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่อะลงขันมาเนี่ย
มามานี่ไง
อ๋อถ้าถ้าแม่น้ำโขงอ่ะเป็นแม่น้ำ
เดี๋ยวเรา
แล้วลงมาจากนี้ปุ๊บเขาเรียกว่าสายน้ำเงา
คนที่ติดต่อนี่คือมาขายอยู่
ก็คือแม่น้ำเงา ก็ยาวลงมายาวลงมาเสร็จแล้วปุ๊บพอถึง
คุณวิทูนะ
อ่าแล้ว
แม่น้ำยวม
อ่ามันจะมี
เมื่อเย็นวานขี้เกียจกางเต๊นท์อีกเช่นเคยค่ะ เลยยึดบ้านไม้ไผ่ริมน้ำบรรยากาศดีเป็นที่นอน ที่ซึ่งไม่มีใครกล้า เพราะดูจะรับน้ำหนักได้ไม่มาก และไม่มีบันไดตรงทางเข้า ต้องกระโดดปีนขึ้นลงเอาเองค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้สนุกนะคะ อุ้ยรีบเก็บจังเลยอ่ะ รีบเก็บไปไหนกันคะ
อ๋อคุณแม่จะอยู่อีกคืน
ฮะ
แม่จะอยู่อีกคืน
น้องกุ๊กน้องกุ๊กมาจากจังหวัดอะไร
โคราชค่ะ
อ่าโคราชเหรอจ๊ะสาว โคราช
กำลังหาเขยเชียงใหม่อยู่นะคะ
เหรอจะไปหาเขยเชียงใหม่เหรอ หนุ่มหนุ่มหนุ่มร้านซาลาเปาสนใจไหม
ไม่สนค่ะ
อ๋อไม่สนเหรอ
ซาลาเปาก็ได้สาวดอยไปแล้ว
นะได้หรือเปล่า
ควบสามไปเลย
สาวดอยน้องชัย
ดีครับ
อุ๊ย น้องโป่งเก็บเร็วเนาะ
สามไปเลย
เอายาอีกไหม
ยาอะไร
ยาพาราไง
อ๋อ เดี๋ยวกินเดี๋ยวมีของพึ่งอีก
น้องกิฟ
เกี๊ยวกระเป๋านะ
ปากคุณแจ็ค
โอ้โห แล้วแบบทำเสื้อในกางเกงในอยู่
ไม่พี่ยาแซมบัก
ชลบุรี
มาจากชลบุรี โอเคไม่เมื่อวานพี่เก็บแซมบักได้เขาบอกว่าของน้องกิฟพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หาหาน้องกิฟไม่เจอ คุณแจ็คไม่ฟอร์ม
มาฟอร์มโคราชครับ
อ๋อโคราชเหมือนกัน ถามเคล็ดลับอะไรหน่อยได้ปะ
ว่า
ไม่ใช่เคล็ดลับเรื่องผู้ชายนะ
ค่ะ
เรื่องเช็ดรองเท้าอะทำน้องเช็ดยังไงสะอาด
ดู
ของพี่ชัย เอ้ยของพี่โย
เฮ้ยเขาเดินยังไงให้
เขาเอาลงไปเล่นน้ำไม่ใช่หรอ
อ๋อ
อ๋อไม่น่าละมันถึงจะสะอาดสุด
ไม่เขาลงสามรอบ
น้องพึ่งฟอร์มนวมินอะไรนะคะ
จริงเหรอ
จริง
นวมินทร์หมายถึงที่อยู่เหรอคะ
ค่ะ
นวมินทร์
จำซอยบ้านเองไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันไม่มีซอยไง
เกียร์จากไหนนะคะ
หนองบัวลำพูครับ
อ๋อนี่คุณสะ
เสกครับ
เสกทำไมชอบเรียกคุณคุณศักดิ์ไม่รู้อ่ะ
คัดเอาไหม
คัด
อันนี้มาจาก
กรุงเทพครับ
กรุงเทพค่ะ อยู่ใกล้บ้านพี่เจี๊ยบ คนนี้ใครอะคนเนี้ย
โต
อ๋อ มุดมุ้งเลย คุณโต คุณโตก็อยู่ใกล้พี่เจี๊ยบเนาะ
ครับ
ลาดปากเขา
ครับ
ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ มุดเต็นท์อีกหนึ่งหนุ่ม เอ้ย ตื่นยังอ่ะ เขาไม่อยู่คนนี้เขาไม่อยู่ อ้าว มานั่งอยู่ตรงนี้เองพี่ตามหาอยู่
อ้าวแล้วกินกาแฟด้วยกันครับพี่
ฟอฟอร์มอะไรนะ ฟอร์มมาจากอะไรนะ
จากนครสวรรค์ครับ
อ๋อ นครสวรรค์
บ้านเกิดอยู่พิโลกครับ
อ๋อ แล้วก็มาจากนครสวรรค์นะคะ นี่นี่ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่อีกหนึ่งคนค่ะ ดูที่ drip กาแฟเขาก่อน ดูซะก่อนเขาไม่ได้ธรรมดา ตรงนี้ใครเอ่ยอ๋อบรรยากาศดีนะมายืนจีบมันอยู่เนี่ย เผลอไม่ได้เลยนะคู่เนี้ย
เขาพามาดูปลาท้องถิ่น
อ๋อปลาปลาชื่ออะไรคะ
ปลาปลาพวงกับปลาเวียนครับ
อ๋อ
น้องก็พามาดู
อันนี้คุณโย คุณโยมาจาก
ครับ
ระยอง
ใช่ครับ อันนี้คุณ
เสือ
คุณเสือมาจาก
คุณเสือมาจากท่าสองยาง คุณเสือเขาเป็นลูกชายพี่ค่ะ อืมหล่อเนี่ยดูสิ
หล่อนะ
ค่ะ
ไม่ตัวเดียวกันมันมาจากโรงเรียน
ตัวนี้แหละตามไปอาอารักขาที่โรงเรียน
โรงเรียนนู่นนะ
ไปดูคอนเสิร์ต พอดูคอนเสิร์ตจบก็มาส่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โรงเรียนที่ที่เราเดินมานะพี่
ไม่หายพี่
เออแม่หาดอันเนี้ยตัวเนี้ยแหละ
ที่เรามานอนนะพี่ตัวนี้มันก็เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
ตามไปจากเดินตามในป่ามาเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันเดินมาจากแม่หาดแต่พอนักท่องเที่ยวจับมันก็จับ
สิบสามกิโลเนี่ยนะ
อ่าใช่
ชื่ออะไรลูก มานี่สิ
ฟาร์มเมาเลย
นี่ขอจับหน่อยได้ไหม อายเราอะ ฮะ ผู้หญิงผู้ชายน้องอะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนึกก่อนมีอะไรให้น้องบ้างนะ ไม่มีอะไรเลยขนมอะไรก็หมดแล้ว เดี๋ยวน้องรอนี่นะ เดี๋ยวไปสั่งข้าวไข่เจียวให้นะ น้องรอได้ไหม น้องอย่าไปไหนนะ เหรอ แล้วก็เดินตามมาในป่าน่ะนะ
ใช่เดินมา
อ๋อ
น้องเสือเนาะ
เป็นพวกชื่ออะไรคะ
เสือ
แล้วหมาใคร
หมาโรงเรียนหมาโรงเรียน
หมาโรงเรียน โห สิบสามกิโลแล้วก็เดินกลับไปตัวเดียวเนี่ยนะ ว้าเหวแน่เลย
เดี๋ยวลูก
คนหนีเมียมาเที่ยวนะเนาะเขาก็ไม่อยากให้ถ่ายหรอก